ลาบูบูเต้นได้ แต่ว่าทุงทุงหน้าบูบีมากเลยอ่ะเฮ้ยแต่ว่าอันนี้น่ารักมาก นี่ทุกคนได้แล้วพี่ใหม่อร่อยไหมคะ อร่อย แท้แดงวันนี้จะไปไหนกัน
วันนี้จะไปเที่ยวงานจ้า
โอเค เดี๋ยวเราไปกันนะคะ นี่เลยวันนี้แม่หนึ่งมารับเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวงานกัน งานอยู่ใกล้บ้านเรามากนะคะ ทุกคน พร้อมยัง โอเคไปแท้แดงทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาจอดรถ <laughs> เรามาจอดรถนี่เลยลานจอดรถนะคะ นี่ จอดรถยนต์สี่สิบบาท มอเตอร์ไซค์ยี่สิบไปไปกันเลย
พี่ไม่มีแฟนแล้ว
มาและจ้ามาและจ้าไปเดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนนกันนะคะ ทุกคนนู่นทุกคนงานอยู่ฝั่งนู้น ไปค่ะไปค่ะ
อันนี้ใช่แม่คุณอบานอหรือเปล่า
นายอำเภอรามาดอ <laughs> เธอมาบอกว่าตำรวจเป็นนายอำเภอรามาดอนะ โอ้โหทุกคน นี่นะคะ ทุกคนรถเยอะมาก ท่านมาคะทำไมนายอำเภอรามาดอไม่มาโบกรถให้เราอ่ะ <laughs> ไปค่ะข้ามข้ามข้ามรอกันนะอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะเบาเบาขอบคุณค่ะ ไปเลยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ว้าว งานใหญ่มากทุกคนไปดูกันว่า <laughs> ว่าอยากจะกินอะไรไม่หนึ่งมีของกินในใจที่อยากซื้อไหม โอ้ย <laughs> ขนมเบื้องไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ลูกชิ้นไม้ละสามบาททุกคน เฮ้ยทอดใหม่ๆเลยนะที่ใหม่ของโปรดที่ใหม่ไม่ใช่เหรอ เนี่ยลูกชิ้นไม้สามบาท <laughs> เดี๋ยวเดินไปดูก่อนนะเดี๋ยวค่อยออกมาซื้อถ้าเราอยากซื้ออะไร เดี๋ยวเราไปสำรวจก่อน อันนี้เป็นโรตีสายไหมน้ำลำไย นกกระทาย่าง นี่ทุกคนขนมครกเจ๊แขกแหกปาก อันนี้น่าจะเป็นสาขาย่อยนะคะ นี่ ต่อไปนี่อะไรอ่ะ กรือโป๊ะกรือโป๊ะคืออะไรอ่ะที่ใหม่รู้จักที่ใหม่รู้จักไหม
อะไรนะ
กรือโป๊ะเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> นี่ทุกคนโดนัทสิบบาทสิบบาทสิบบาทลูกชิ้นอุ้ยเดี๋ยวเราจะมาซื้อโดนัทกันนะ ใช่มีแต่ของอร่อยทุกคนดูดิ นี่อันนี้ก็ขนมเบื้องนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซูชิ แต่ว่าอาหารเรามีสองฝั่งนะทุกคน อันนี้เป็นอะไรอะไรโอ้ยผัดไทยทรงเครื่องนะทุกคน อันนี้ไก่ทอดพี่ไม้มีของที่อยากกินหรือยังเนี่ย
ไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มีเหรอโอ้ยยังไม่อ๋อมีเหรอโอ้ยยังไม่อ๋อไม่มีตังค์ <laughs> ไปค่ะสองสาวเดินต่อ เอาเต้นให้ดูหน่อยสัก step หนึ่ง <laughs> อุ้ยทุกคนนี่ขนมเบื้องอุ้ยอันนี้ขนมโตเกียว ท่านมาชอบหรือเปล่าขนมโตเกียว เอาไม่ตอบไม่ตอบท้องไม่กิน <laughs> พี่เกลมีอะไร อยากกินหรือยังคะตั้งแต่เดินเข้ามา
อยากกิน
<laughs> เฮ้ยชาชีสก็มี
ไฟยา
อยากกินอะไรนะครับ
ไฟยา
อ๋อเป็นไฟยักษ์อุ้ยยังหาไม่เจอเลยนะ เดี๋ยวเราไปตามหากัน นี่ข้าวเกรียบเฮเดเจ้าดังใน TikTok นะคะ อุ้ยมีราดหน้าด้วยทุกคน ไปไปไปฝั่งนี้เป็นนี่ไงโคตรเกี๊ยวที่มันดังใน TikTok นะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อ อันนี้นี่ อันนี้เป็นอันนี้ ของกินที่ลูกชอบ นี่ไงเฟรนช์ฟรายยาว จะเอาเลยไหมหรือว่าเดี๋ยวออกมาเอา ออกมาก่อนเนาะ ขากลับเนาะโอเคไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกจะไปเดินเล่นอีกเดี๋ยวมันจะเละตุ้มเป๊ะนะคะ อะไรคะ อ๋อทุงทุงซากุระอุ้ยเกลลี่เจอทุงทุง
ไหน
นี่ทุงทุงน้อย
อ้าวอยากได้
มันเป็นตุ๊กตา อุ้ยทุงทุงเยอะเลยอะทุกคน นี่ เฮ้ยเฮ้ยเราเจออะไร ลาบูบูเต้นได้แฮแดนลาบูบูเต้นได้ <laughs>
อุ้ยมีแครอทด้วยอ่ะ
เออใช่ไปเดี๋ยวเรานี่เลยทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายอดีตนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ไปท่านมาไปเลย เฮ้ยเราเจอที่ด้วยทุกคน ทุงทุงซากุระท่านมาท่านมาทุงทุงมีตัวเล็กด้วยนะ เนี่ย
ก็บอกว่าว่าอยากได้
เนี่ย โอ้เหรอคะถุงละห้าสิบบาทใช่ไหมลูก อ๋อ
ว่าว่าอยากได้
อ๋ออยากได้แบบนี้เหรอ อันนี้ทุงทุงตัวใหญ่ อันนี้ทาราเรโอตาราร่า
ว่าอยากได้
อันนี้เป็นอะไรนะ อันนี้อันนี้ตอบไม่ถูกก่อน
นี่นี่
ฮะ
กินเทมพานันนันนี่
<laughs> ไม่ไม่รู้อะไรไม่รู้ซิมเป็นซีอันนั้นอันนี้อะไรก็ไม่รู้ทุกคน ไม่เก็บไม่รู้จักอ่ะตัวเนี้ย
ว่าอยากได้
ว่าอยากได้ตัวไหนแม่ให้ตัวเล็กได้ไหม ตัวใหญ่มันแพงเกินไปเอาตัวเล็กเนาะ นี่ไง แต่ว่าทุงทุงหน้าบูบี้มากเลยอ่ะ
แต่ละเร็วแต่ละล่านี่เหรอ
อ๋อตัวละเลโอตาลาล่าเหรอ ตัวละเลโอตาลาล่าตัวเท่าไหร่ นี่ทุกคนธันวาเลือกอันนี้นะตาลาเรโอตาลาล่านะตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะไปดูขนมซิว่าจะเอาอะไรอีก ว้าวสกุชชี่ เฮ้ยพี่มามีแบบนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
แบบนิ่มๆอ่ะ มาเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันไปดูดิว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นโซนของเล่นนะคะ มีรถมีอะไร อุ้ยอุ้ยอันนี้รถนี่น่ารักมากเลย นี่ แล้วก็มีของของแบบเยอะมากเลยนะคะ
เขาก็อยากได้รถ
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้น่ารักมาก เฮ้ยมีตู้แบบนี้ด้วยทุกคน เดินวนมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ขนมยุคเก้าสิบกัน เฮ้ยพี่วา นี่ลูก เอาไหม
เอ้ยอ้าวอ้าว
เอาหยิบมาเลยหนึ่งอัน อันนี้มันคืออะไรครับ ขนมน้ำตาลใช่ไหม อ่ะใส่ตะกร้าเอาพี่วาใส่ตะกร้าก่อน โอ้โห ขนมเยอะ เป็นลูกอมเลยนะเนี่ย อันนั้นไม่ใช่ครับ อันนั้นของเราครับ อันเนี้ยเนี่ยที่มันเป็นรสเนี่ย <laughs> โอเค อ่ะลูกถือ ถือตะกร้าด้วยสิ เอออ่ะ แล้วก็อะไรอีก ทุกคนขนมเยอะมากนะ มีขนมอันนี้ด้วยอ่ะ มันเป็นขนมไข่ไดโนเสาร์ ว้าว มีหมึกกรุบ อันนี้ของพี่ พี่อูจูน หุ้ยทำมา <coughs> ทาเลเลโอทาลาล่า มันเป็นแบบนี้นะ
ต่อยมวยต่อยมวย
เออ ต่อยมวย ถ้าอันนี้ได้ลูกอมด้วย แต่ถ้าตัวนี้ไม่ได้นะ เอาตัวไหน เอาตัวไหนครับ
ว่าอยากเปลี่ยนตัวอยู่
เอาอยากเปลี่ยนตัว เอาตัวไหน
อยากได้เดี๋ยวเรามาดูก่อน
อ่ามาดูก่อน อ่ะ อ่ะ เลือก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  นี่นะคะพี่ใหม่ น้องธันวาไม่เอาแล้วทาราเลโอทาราล่าอันนี้ตัวอะไรบอกแม่ก่อน ชื่อว่าอะไรพูด
แทมซีเป็นนานา
<laughs> คืออะไรไม่รู้ จ้าจ่ายตังกันไปจ่ายตังเลย ค่ะ ได้แล้ว โอเค พอใจยัง พอใจแล้วนะ นี่ธันวาได้แล้วครับ เดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้โห เต็มถุงเลยขนม อ่า ฝั่งนี้ฝั่งนี้ทุกคน อุ้ยชุดน่ารักมากเลยธันวาดูดิ
ไม่ชื่อชื่อ
ว้าว ใช่ น่ารักเนาะ ไป เดินกันต่อ
เอาทั้งหมดสี
อ่าทั้งหมดสีไปเลย นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ร้านไอติมหมุนนะคะ โอเคปะเดี๋ยวเราไปเลือกกัน แท่งละห้าบาททุกคน แท่งละห้าบาททำมาสีอะไรบ้างเอาเอาทุกสีหนึ่ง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 ชุดค่ะ ทุกสีหนึ่งชุดเลยเดี๋ยวกินด้วยกันแบ่งน้องด้วยเนาะ โอเค พี่เกียวสีอะไรคะ ไม่กินหรอโอ้โตแล้วไม่กินไอติมนะคะ ณโดนเอาไหมณโดนเอาไอติมไหมครับ <laughs> ณโดนบอกฉันร้อนมากเลยนะตอนเนี้ย นี่ทุกคนมันจะหมุนๆแบบนี้อร่อยมาก อันนี้เป็นโค้กวุ้นนะคะ มีแบบหลายหลายน้ำมากเลย นี่ทุกคนได้แล้วอ่ะทำมากินก่อนเลยมาเอาเยลลี่มาเก็บที่แม่ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลายอนุถือ ทำมาถือ โอเค ถือนี้ด้วย โอเค ไปแบ่งพี่ใหม่กับพี่ไม้ด้วย ไป ขอเนื้อสีไหนเลือกเลย พี่ไม้กินเร็ว กินบ้าพี่ไม้ ไม่กินเหรอ คนโตก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะทุกคน อร่อยไหมครับ ไป พี่ไม้อร่อยไหมคะ พี่ใหม่กินสีแดงท่านว่าว่ากินสีอะไรสีฟ้า อ่าตัวไหนดีนี่ เรามาส่งเกลลี่หยอดตุ๊กตาอีกแล้วนะทุกคน ชีสอ่าชาต้าชีสนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ อุ้ยตรงนี้มีนี่ด้วยองุ่นเคียวโฮสิบบาทนะคะลูกละสิบบาท มีรสองุ่นสตรอเบอรี่นะคะบลูเบอรี่ โอ้มีส้มมีบลูฮาวาย มีหลายอย่างมาก ไม่หนึ่งสนใจเอาไหนไหม สนใจเอาไหนไหมคะ สนใจเอาไหนไหมคะ มาชิมเลยพี่ใหม่ชิมก่อนพี่ใหม่ชิมก่อน เอาชิมชิมชิม อืมอร่อยพี่ใหม่สรุปว่าอร่อยกี่คะแนนคะ เต็มสิบอ่าเต็มสิบอ่าได้สิบคะแนน อ่าให้ไปหนึ่งชิม อร่อยอร่อย